อะไรเนี่ย
โอ้ย
อ่ะขูดเข้าขูดเข้าเอาเร็วๆเดี๋ยวตรงนั้นน่ะมันยังมีเนื้อมันอยู่ก็ขูดเข้าไปสิ
เอาให้หมดนะเนี่ยให้ขูดตั้งนานแล้วทำไมช้าจังเลยไม่ได้ดั่งใจเลย
เออ
เธอ
เดี๋ยวทำไมต้องให้เราสองคนมาขูดมะพร้าวด้วยเนี่ย
เอาถ้าไม่เราสองคนจะเป็นใครอ่ะก็ต้องเป็นเราสองคนนี่แหละอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยใครจะทำก็ทำแต่ฉันไม่ทำ
นี่ฉันเป็นคุณนายนะ
เข้าใจไหม
ฉันอยากกินขนมถ้วย
เนี่ยไม่ใช่คือต้นมะพร้าวด้วยเลยล่ะฮะ
ไม่ทำไม่ทำ
เฮ้ยไฮเอาเหรอเอางั้นเหรอ
มันต้องอย่างนี้ตั๊ก
เฮ้ยไฮ
จนกว่าจะได้เปิดรายการ
โหแหมทุกคนจะแน่
เมื่อกี้ออกอาการแรงมากแต่สุดท้ายคืออยากเปิด
อยากเปิด
รายการเอาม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 าแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากินปังปังปัง
ใครจะกล้าไปแข่งข้อกับคุณแม่
ไม่ได้แข่งข้อเลยขูดมะพร้าวเนี่ยให้ขูดไปเพราะว่าเราไม่ได้อยากให้แค่ขูดอยากให้กินของจริงๆด้วย
ทำไมนะที่ใช้เราสองคนขูดมะพร้าวนี่เพราะอะไรคุณแม่ทำไม
ขนมถ้วยไงก็อยากกินขนมถ้วย
ใช่อยากกินไงก็เลยให้ทำกันเอง
ทำไมไม่ไปส่งไปซื้อมะพร้าวที่เขาคั้นเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ
ไม่ได้สิมันจะไม่อร่อยใช่ไหมพี่สุ
ใช่คุณภาพมันไม่ได้
ต้องขูดมะพร้าวเอง
ใช่
เชิญเชฟหรือว่าที่เขาทำ
ง่ายกว่าใช่ไหม
ง่ายกว่า
เอาเป็นว่าเราให้เชฟมาดีกว่าแล้วมาพร้อมขนมถ้วยดีไหม
ดีค่ะ
พบกับเชฟขนมถ้วยค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากินปังปังปัง
สวัสดีค่ะแม่คุณสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
มาพร้อมเสิร์ฟมาพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่อันต้องคนละอันสิ
เออนี่นี่นี่
คนละอันเหรอคุณแม่เหรอ
ขอชิมเลยนะคะ นี่
นี่ตักให้ดี
ตักให้ดี
อย่าไปตัดครึ่งคำอะไรอุ้ยดูแบบเสียเวลาดูนะดูนะวิธีการกินที่ถูกต้อง
อุ้ย กินทั้งถ้วยอย่างนี้เลยเหรอ
มันได้อรรถรส
อร่อยมากมีอีกไหมคะมีอีกไหมหนู
หมดแล้วค่ะ
ฮะ
หมดแล้วค่ะ
ลูกนมถ้วยนะเขาขายเป็นคู่อย่างน้อยคนหนึ่งอ่ะก็ต้องกินคู่หนึ่งใครต้องกินฝาเดียวอ่ะ
ทำไมแล้วเอามาทำไมแค่นี้เอามาทำไม
หนูทำไม่ทันค่ะ
อย่ามาทำให้พวกพี่อยากแล้วก็จากไป
แล้วจะทำไงอร่อยขนาดนี้จะให้พี่ทำไง
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นอย่าไปคาดคั้นน้องเขามากอร่อยใช่ไหม
อร่อยสิคุณแม่
ส่งป๋าไปแล้วป๋าไปช่วยไปไปดูป๋าที่นู่น
เอาอันนี้ดันค่ะ แล้วเราก็ปล่อย
โอ้
โอ้โห ส่งป๋ามาเป็นผู้ช่วยทำขนมถ้วยนี่ขยันน่าดูเลย เห็นป๋าช่วยน้องแพนเจ้าของร้านเชฟ ขนมถ้วยทำแล้วก็ชื่นใจเนาะนี่คือน้องแพนค่ะ ที่สู้จนปัง ชื่อเสียงเรื่องขนมถ้วยร้านนี้ไม่เป็นรองใคร
อันดับแรกต้อง ค้นหามะพร้าวที่มันเด็ดๆเลย ชื่อว่า
พับสแก
ทับสแกเห็นไหมอันนี้เคล็ดลับอันที่หนึ่ง
เริ่มนะคะ
เริ่ม
<laughs> ต้องกระเทาะตรงตูดอย่างนี้ละ
อ่ะ แพนทำไมไม่รับที่เขาคั้นมาแล้วอ่ะ
คั้นจากตลาดสำเร็จนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ
มันไม่ได้เป็นมะพร้าวลูกๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นมะพร้าวที่เขาเรียกว่าถุงแดงอะค่ะ ที่เขากระเทาะมาแล้ว แล้วเขาก็ไปแช่ในน้ำยากันเสีย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ข้ามข้ามคืนหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาก็แพ็คมาส่ง มันจะทำให้เสียแล้วก็ไม่ดี
สิอ่ะเทคนิคอันนี้เรียนมาจากไหน
เมื่อก่อนหนูไปในตลาดไปนั่งดูเขากระเทาะมะพร้าวเนี่ยค่ะ แล้วก็จำมาทำเอา
โอ
แต่ว่าวันแร้กที่หนูทำนี่แตกแตกเป็นชิ้นๆเลยอะค่ะ
เออ
กระจุยกระจายไปหมดเลยค่ะ
อันนี้ทำแบบนี้ทุกวันเหรอ
ทุกวันเลยค่ะ ตีสาม
กี่ลูกต่อวัน
ห้าสิบถึงหกสิบลูก
โอ้
กลัวไม่ท้อไม่รอไม่คอย ไม่หวังลอยลอยลมลมแรงแรง
งานมีเงินมาได้คว้าไม่แดงและใช้แข็งแกร่งก็อยู่ไม่ไกล
อันนี้ขั้นตอนอันแรกที่ต้องทำ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ห้าสิบลูก
ใช่ค่ะ
น้ำอยู่ไหน
เอาน้ำต้องใส่ไว้ในนี้ เราต้องเอาน้ำไว้ล้างลูกมะพร้าว เพราะว่าถ้าเราน้ำเปล่าล้างเนี่ยมันความมันมันจะหายค่ะ
อ๋อถ้าเราใช้น้ำล้างมะพร้าวรสชาติก็จะหายไปถูกป่ะ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ มันจะไม่หอมด้วย
ไม่หอมด้วย
ต้องใช้น้ำมะพร้าวล้าง มันจะมันแล้วก็หอม
โว้ ว
รวยปังปัง ดังเปรียงเปรียงหนักเบาไม่เกี่ยงไม่รอวาสนาโอกาสไม่เคยปิดงานสุจริตบอกมา
อันที่สังเกตนะแพน
ค่ะ
ไม่มีตู้เย็นที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตู้เย็นใช้ไม่ได้ค่ะ กะทิเนี่ยมันแช่เย็นเกินไม่ได้ มันจะเป็นน้ำ เวลาเรามานึ่งเนี่ยหน้ามันจะไม่แตก แล้วมันจะไม่สวย
อ้าวอันนี้ก็เป็นแช่เย็นเหมือนกันนะ
อันนี้อุณหภูมิมันคงที่กว่า ใช่ค่ะ
คงที่กว่าตู้เย็นอีกมาเปิดดู ส่วนเราเอาน้ำแข็งลอยข้างล่าง
ใช่ค่ะ ลองแค่นี้พอค่ะ
พอแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าเราไปใส่ตู้เย็นช่องล่างใช่ไหมคะ ความเย็นไม่ถึงช่องล่างธรรมดาค่ะ ความเย็นไม่ถึงมันจะทำให้เสียได้
อ่า เคยลองแล้ว
ใช่ค่ะ เคยลอง
เคยลองตู้เย็นอ้าวมาซื้อตู้เย็นมาใส่ไว้
<laughs> ใช่ค่ะ ลองแล้วค่ะ แล้วก็มันมันใช้ไม่ได้เราก็ต้องทิ้งกะทิไปหมดเลย
เห็นไหมพวก expert เหมือนเราก็รู้แบบเคล็ดลับอันนี้นะมาดู
ตัวนี้เป็นหัวกะทิที่ไม่ได้ใส่น้ำเลยค่ะ
อ่า ครับ
มันก็จะข้นกว่ากัน
แอนโทนี
ตัวนี้เป็นตัวขนมข้างล่างอะค่ะใช่ค่ะ
ตัวล่างเลย อันนี้ ทำจากแป้งอะไรอ่ะ
ตัวนี้หนูใช้แป้งถั่วเขียวค่ะ เพราะว่าเวลาเราทานแล้ว มันจะทำให้เหมือนกับขนมชั้น
อ๋อมันจะเป็นชั้น
ใช่ค่ะที่อื่นเวลาเราทานเนี่ยค่ะ มันจะแข็งๆอะค่ะ จะไม่นิ่ม
ไม่นิ่ม
ใช่ค่ะ หนูก็เลยใช้แป้งถั่วเขียวค่ะ
โอ้ผมอยากชิมแล้ว
เวลาทานจะมีเทคนิคค่ะ
เทคนิคคือ
เขาต้องผ่าครึ่งก่อน แล้วก็ผ่าครึ่ง
สี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆชิมทีละชิ้น เพื่อเราจะได้รู้รสชาติ
อืม
ข้างล่างหนึบๆใช่ไหมคะ เหมือนขนมชั้น
ตอนบอกเขาโดนช้างเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนหน้าหนูจะทำให้เหมือนกับหน้าข้าวหลามอะค่ะ
มันหอมหอมข้างล่างก็หอมกะทิ
ใช่ค่ะ เป็นกะทิสด
ราดสดๆเลย
ใช่ค่ะ กระเทาะปุ๊บนึ่งเลยค่ะ ไม่ ไม่ค้างคืน
อืม
ไม่แช่ ไม่อะไรทั้งนั้นค่ะ
ชอบที่มันหนึบๆข้างล่างอ่ะใช่ไหมมันเด่นตรงนี้
แล้วก็จะหอมใบเตยอ่อนๆ ใบเตยก็เป็นใบเตยธรรมชาติ
อื ม
กว่าน้องแพนจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เธอสู้ชีวิตมาตลอด เป็นทั้งแม่บ้าน แคชเชียร์ พนักงานรายวันของเซเว่นก็เป็นมาแล้วค่ะ เป็นลูกจ้างมาตลอดสู้ไม่เคยถอย ทำงานได้แต่ละเดือน ส่งกลับบ้านเดือนละเป็นหมื่นก็มี
เมื่อก่อนเงินเดือนนั้นไปทำอะไร
อันนั้นส่งกลับบ้าน แล้วก็ใช้ของตัวเองนิดหน่อย
ส่งกลับบ้านให้ใคร
ให้ ให้ลูกที่บ้าน
ลูกที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ส่งเยอะไหม
เดือนหนึ่งก็เกือบหมื่นได้อยู่ค่ะ
เอ็นทำไมคิดออกมาต้องทำขนมทำไมไม่ได้รับเงินเดือนบริษัทแบบนี้ไม่ดีกว่าไม่มันมั่นคงกว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ มั่นคงกว่า แต่หนูคิดว่าวุฒิเราน้อย เราก็จะต้องทำงานที่มันลำบากกว่า ถูกไหมคะ เวลาเราก็ต้องทำนานขึ้น อย่างถ้าเราทำของเราเองเงี้ยค่ะ เราก็สบายใจ เรานายเราเอง
อืม
แล้วก็เวลาทำเนี่ย มันไม่ได้มากขนาดนั้น แล้วเงินก็จะได้มากขึ้นกว่าเดิมใช่ค่ะ
อืมจากอิสระบ้างใช่ไหมเรายิ่งอารมณ์ดียิ่งทำเยอะก็ยิ่งขายดี
ใช่ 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 <chuckles> ต้องทำต้องทำเยอะๆค่ะ ไม่งั้นลูกค้าว่าค่ะ ไม่ได้กินค่ะลูกค้าว่าใช่ค่ะ
โอ้ล่ะ ไม่ได้กิน
บางทีก็มีลูกค้าโทรมาบอกว่าทำไมทำน้อยจัง
สั่ง อ่า
ทำไมไม่ทำเยอะๆอย่างนี้ผมก็ไม่ได้กินสิอะไรเงี้ย <chuckles>
<laughs> บอกเขายังไงอ่ะ
บอกว่าทางร้านจำกัดทำวันหนึ่งเท่านี้พันถ้วยหรือสองพันถ้วยเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหนูจะไม่ทำเยอะ
อืม
เราจะคุมคุณภาพไม่ได้ หมดแล้วหมดเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมหมดเลยหมดเลยแพนเป็นคนที่แบบผมนับถือเลยเพราะว่าสูตรคิดเอง
ใช่ค่ะ
เทคนิคคิดเอง ไม่ได้ไปซื้อจากคนอื่นอันนี้ทุกอย่างไปทำเองมันเก่งตรงนี้แหละมันเจ๋งตรงนี้แหละ
ไม่ได้
ปังปังปัง
แอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามเด็กน้อยอยู่เลยหนูขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณ สองถึงสาม ปีได้แล้วค่ะ
อุ้ยทำตั้งแต่สิบเก้า ยี่สิบ
ใช่
แต่น้องแพนเนี่ยเป็นคนสู้ชีวิตมากเลยนะเพราะว่าน้องแพนเนี่ยนะทำอะไรมาหลายอย่างมากๆเลยกว่าที่จะมาจบลงที่ขนมถ้วยหนูทำอะไรมาบ้าง
เป็นเด็กเสิร์ฟบ้างแล้วก็ทำงานในเซเว่นเป็นแคชเชียร์แล้วก็เป็นผู้ช่วยเชฟทำติ่มซำทำคั้นน้ำส้มแล้วก็ขายขนมครกคือทำหลายอย่าง
หลายอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งทุกครั้งที่ทำหนูเอาเงิน
เงินจากการทำงาน
ทำงานที่เก็บได้แต่ละเดือนนี่แหละมาลงทุนอะทำขนมครกรอดไหม
จริงๆแล้วรอดค่ะแต่ว่าเขาไล่ที่ค่ะ
ต้องหยุดไปน้ำส้มคั้น
ไม่รอดค่ะเพราะว่าราคาน้ำส้มคั้นค่อนข้างจะสูง
เหรอสูง
ต้องมีตู้แช่ต้องมีอะไรจริงจัง
แล้วติ่มซำมาลูกไม่รอดเพราะอะไร
เพราะว่าต้นทุนสูงอะค่ะใช่ค่ะแล้วก็ที่หนูไปขายเนี่ยเขาไม่นิยมทานกันค่ะ
นี่เท่าที่ฟังนะเขา
กว่าจะเจอเนาะกว่าจะเจอ
เจออุปสรรคเยอะแยะมากมายแต่หนูก็ยังไม่ยอมล้มเลิกนะที่จะหาเงินเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อมาทำธุรกิจต่อยอดตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนูมีความฝันอยากมีมีธุรกิจของตัวเองเล็กๆอะค่ะก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเงี้ยค่ะเราเราจะไม่เลือกงานทำเพื่อเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อว่ามีธุรกิจหนึ่งอะไรก็ได้ค่ะที่คิดว่าเราขายได้ได้เงิน
หนูทำเป็นตั้งแต่แรกเลยไหมลูก
หนูทำไม่เป็นค่ะหนูไปเปิดในเน็ตแล้วก็เอาเงินที่ที่มีอยู่เนี่ยค่ะไปสมัครเรียน
ค่าเรียนเท่าไหร่
สองพันห้าร้อย ค่ะแต่ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูถามเขาเขาก็บอกว่าแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณเนี้ยค่ะ
แล้วหนูไปไงอ่ะถ้าทำงานแล้วหนูไปไงถูกอ่ะ
หนูก็เลยต้องไปหาในในเน็ตนะคะว่า
อ่า Google เลยลูก Google เลยเดี๋ยวนี้
แล้วแล้วหนูเคยชิมขนมถ้วยปกติข้างล่างเนี่ยค่ะเขาจะร่วนๆข้างหน้าทำไมถึงเขาไม่ทำเหมือนหน้าข้าวหลามเนี่ยค่ะแฟนหนูให้โจทย์หนูว่าอยากได้ตัวล่างเนี่ยเหมือนขนมชั้นค่ะ
ข้างหน้าขอดูสิมาดูช้อนสิอ่ะพี่ตั๊กมา
ข้าง ข้างหน้าเหมือนกับหน้าข้าวหลาม
ถ้วยใหญ่ดีกว่า
ใช่
เราฝานให้เขาดูอ่ะ
หนูก็เลยไปหาในใน Google ว่าทำยังไง
ที่เขาบอกว่าข้างหน้าเหมือนหน้าข้าวหลามเพราะว่าสังเกตไหมเวลาเรากินข้าวหลามอะหน้ามันเนี่ยแบบมันจะเป็นกะทิที่ข้นมาก
ใช่ใช่
และแล้วบอกว่าเป็นขนมชั้นคือข้างล่างเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวเมื่อกี้เจ๊กินข้างล่างมันหนึบไหม
ใช่หนึบ
มันหนึบนะ
เหนียวหนึบ
มันอ๋อ
เออคุณแม่คุณแม่ให้กล้องดูดิ
มันต้องเป็นก้อนแบบนี้คุณผู้ชมข้างล่างมันหนึบหนึบนุ่มๆข้างบนนะอือหือกะทิข้นมากเลยอ่ะเหมือนกินหน้าข้าวหลามยังไงอย่างนั้นเลย
เห็นบอกว่าหนูทำส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
ใช่
เขาบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรอ
แรกๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าใช้กระต่ายขูดมะพร้าว
หนูขูดกี่กี่ชั่วโมงเสร็จ
ประมาณแปดลูกก็สามชั่วโมงได้อยู่ค่ะ
แม่
นาน
แขนนี่ล้าวหมดเลย
คือหนูอยากหารายได้ให้ตัวเองประมาณวันหนึ่งห้าหกร้อยอะไรเงี้ยค่ะดีกว่าไปรับรับจ้างเขาอะค่ะใช่ค่ะหนูก็เลยไปติดต่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทำส่งเขาแล้วก็ ไปหาขายตรงทางเข้าบ้านนะคะนิดๆหน่อยๆอะไร
ยังไม่ได้มีร้านเป็นเรื่องเป็นราวนะคือตอนแรกคุณผู้ชมค่ะน้องแพนเนี่ยไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวไปนำเสนอว่าฉันมีขนมถ้วยมาขายแล้วร้านติดต่อกี่ร้านกว่าจะได้
หนูมีอยู่ร้านหนึ่งค่ะครั้งแรกหนูทำไม่อร่อยแบบนี้นะคะ ไปติดต่อเขาเขาก็ช่วยแนะนำอะค่ะว่า
เขาวิจารณ์กลับมาแนะนำให้
ใช่ค่ะว่าควรจะต้องเพิ่มอะไรไปอะไรเงี้ยเขามีบุญคุณกับหนูมากอะไรเงี้ยค่ะ
นานกว่าจะลงตัว
เป็นปีค่ะ
เก็บเล็กผสมน้อยขายขนมอันโน่นได้เงินมานี่ได้เงินมาก็
ออกรถ
ออกรถ
ออกรถค่ะออกรถ
แล้วตอนที่เมื่อก่อนตอนที่ไปส่งหนูไม่มีมอเตอร์ไซค์หนูไปส่งไง
หนูนั่งรถเมล์ไปค่ะแล้วก็
มานะ
รถรถกระป๋อค่ะไปส่งเขาทีหนึ่งบางทีก็ไปไม่ไม่ไม่ครบประกอบค่ะหน้าเละบ้างอะไรบ้างเพราะว่านั่งรถไปเขาเบรกอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันก็ไหลรวมกัน
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะในที่สุดน้องก็เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ
ออกรถอะไรคะ
ออกรถกระป๋อค่ะ
ไม่ใช่ค่ะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์เหรอแพน
ค่ะมอเตอร์ไซค์
พอใจยัง
พอใจ
โอเค
ไปดูไหมไปดูไปดูน้องไปส่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
นอกจากขายหน้าร้านมีกี้ที่บอกไปส่งในร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ตอนแรกเราไปส่งเขาไปขอเขายังไงอะ
ไป survey ก่อนค่ะไปดูก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนหนูเคยเห็นมีเจ้าหนึ่งมาส่งแล้วหนูหนูก็เลยอยากส่งบ้างพอไปอีกรอบนึงไม่มีมาส่งแล้วหนูก็เลยก็เลยเสียบเข้าเลยค่ะก็เลยทำแล้วก็ไปให้เขาชิม เขาก็เลยบอกว่าเอาหนูก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกค่ะแล้วก็ไปให้เขาเลยแต่เขาบอกว่าเอาอร่อยดีนะแรกๆหนูไปส่งเขาข้างหน้ากะทิบูดเสียเพราะว่าเมื่อก่อนหนูไม่รู้ว่าต้องแพ็คใส่อะไรไปเมื่อก่อนหนูแพ็คใส่กล่องผ้าค่ะที่มีล้อหมุนนะคะ
กล่องผ้ากล่องผ้า
ใช่ค่ะหนูคิดว่าใส่นั้นดีเพราะว่ามันกันฝุ่นดีแต่จริงๆแล้วมันใส่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันอบ
มันเหมือนอบต่อใช่ไหม
ใช่ ค่ะมันจะทำให้ให้หน้ากะทิเนี่ยมันเป็นน้ำแล้วก็เสีย
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกอ้าวทำไมส่งของเสียมาให้อ่ะ
หนูโทรไปหาเขาบอกว่าวันนี้เป็นไงบ้างเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นอีกแล้วเสียแล้วก็เป็นอย่างนี้ติดกันนานมากค่ะ
เสียมาไปเสีย
ใช่ค่ะพี่เขาก็บอกว่าทำไมไม่ใส่ตะกร้าที่เป็นรูๆอาจจะไม่เสียก็ได้
แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะอาจจะไม่เสียก็ได้เขาก็ช่วยแนะนำเขาก็เลยมีมีบุญคุณกับหนูมากหนูก็ทำทำให้เขาด้วยใจอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนใส่ตะกร้าเสร็จบูดต่อไหม
ไม่บูดนะคะ
ไม่บูดเลย
ใช่
เดี๋ยววันนี้ผมขอไปส่งให้แทนเลยนะ
ใช่ค่ะร้านเขาชื่อก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊เอ๋
เจ๊เอ๋
ใช่ค่ะ
เราไปหาเจ๊เอเลยไหม
ใช่ค่ะไปหาเจ๊เอ๋เลยค่ะ
ไปค่ะตามป่าบ๊อบไปส่งขนมถ้วยกันไม่ธรรมดานะจ๊ะจะบอกให้เลยป่าบ๊อบขอใช้รถหรูเอาผาดไปส่งขนมถ้วยด้วยตัวเองเลยค่ะโอ้ยเลิศที่สุด
อ่ะมาถึงแล้วเจ๊เอ๋มาส่งขนมถ้วยแล้ว
จ้าข้างในเลยค่ะ
นี่ส่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปคุยกับเจ๊เอ๋
และนี่ก็คือเจ๊เอ๋เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ซึ่งเป็นคนที่ให้โอกาสน้องแพนในการทำมาหากิน ด้วยการรับขนมถ้วยของน้องมาขายในร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เจ๊เอ๋ทำไมรับขนมถ้วยจากคุณแพนมาก่อน
เขามาติดต่อเราและช่วงนั้นเราไม่มีขนมถ้วยขาย เราก็เลยให้เขาลองมาส่งดู
ลองชิมก่อนของเขาไหม
ชิม
รู้สึกยังไง
ตอนแรกก็ไม่ค่อยดีหนักๆเข้าเราก็บอกเขานั่นแหละ
อ่าให้เขาปรับ
ใช่เขาปรับ
แต่คุณแปนบอกตอนส่งมามันเสีย
ใช่บางวันมันก็กะทิเปรี้ยวอะไรเงี้ยเราก็บอกเขา
ทำไมยังให้โอกาสเขาเขาทำผิดหลายครั้งแล้วอ่ะ
อ้าวละคนเราก็ต้องเขาไม่มีงานทำเนอะเราก็จะช่วยกันไปเราเป็นแม่ค้าเหมือนกัน
ก็ต้องช่วยกันใช่ป่ะเจ๊เห็นอะไรความตั้งใจของคุณแปนไหม
ใช่เขาขยันนะ คือเราก็ต้องให้โอกาสเขาว่าแน่เขาขยัน เขาก็มาส่งทุกวันทุกวัน
โอ้คุณแปนนะความตั้งใจความซื่อสัตย์ความรักกับขนมนะอันนี้อีกคนหนึ่งที่มันเป็นปังปังปัง
ไปไหนเนี่ยป๋าไปไหนแล้วเนี่ยอยากถามตกลงแขกรับเชิญชื่ออะไร
คุณแปนคุณแปนตอนส่งมามันเสียเห็นอะไรความตั้งใจของคุณแปนคุณแปนไหม
น้องแปน
เขาเรียกชื่อหนูถูกสักครั้งไหมลูกตอนถ่ายรายการ
จริงๆแล้วต้องขอบคุณเจ๊เอ๋นะคะที่เป็นคนแรกที่
ให้โอกาส
อุดหนุนแล้วให้โอกาสน้องได้ขายขนมเนาะ
น้องอะไรน้องอะไร
น้องแพนได้ขายขนมถ้วยจนต่อยอดมาถึงทุกวันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
เห็นบอกว่าการออกทีวีนี่เป็นความใฝ่ฝันของหนูเลยเหรอ
หนูอยากลบลบคำ
สบประมาท
ใช่ค่ะหลายๆหลายๆอย่างค่ะคือหนูทำหลายๆอย่างมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากทำให้ประสบความสำเร็จแล้วได้ออกทีวีให้ทุกคนเห็นว่าหนูทำได้
เอาใหม่เอาคำคมๆเลยนี่แน่
นี่แน่
ฉันได้ออกทีวีแล้ว
ฉันได้ออกทีวีแล้ว
อย่าลืม
อย่าลืม
มาอุดหนุน
มาอุดหนุน
ขนมอะไรว่าไป
ขนมถ้วยฉันด้วย
คุณพ่อว่าไงบ้างลูก
หนูโทรไปบอกว่าจะออกทีวีแล้วนะคะ
พ่อว่าไง
พ่อบอกว่าทำให้ดีที่สุด
จริงน้องแพนเขียนเรื่องราวของตัวเองเข้ามาในแฟนเพจของผู้หญิงทำมาหากินนะคุณผู้ชมค่ะซึ่งรายการของเราอ่ะเปิดโอกาสให้กับใครก็ตามที่มีเรื่องราวของตัวเองแล้วเขียนเข้ามาทีมงานของเราได้อ่านแอดมินได้อ่านทุกเรื่องราว
ถ้าเกิดว่าดูแล้วเรื่องราวน่าสนใจเนอะ
พอรายการเขาติดต่อกลับไปอ่ะแพนรู้สึกยังไง
หนูตกใจอยู่ค่ะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกนอนไม่หลับแล้วก็แบบดีใจมากเหงื่อนี่แบบไหลแบบ
เหมือนฝันนะลูกเหมือนฝันนะ
ใช่ค่ะ
แพนนะแค่เหงื่อไหลแต่มีบางคนนะยืนน้ำลายไหล
มันโดนหมาบ้ากัดมาหรือเปล่าน้ำลายไหลอะเจ๊
อยากกินนมถ้วยอะดิ
อ๋อเหรอเหรอเจ๊เรียกมาเนี่ย
เจ๊มา
เอาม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 าชิม
ได้ได้เข้าได้ยังฮะสวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
มาเลยลูกมาเลย
รอมะพร้าวมาได้ไงเนี่ย
รอรออยู่เห็นคุยกันอยู่บอกอุ้ยน่าทานมากฮะ ทำไมไม่เรียกสักทีอะฮะ
เออถ้าจะชิม
แตก
ชิมทางนี้ลูกชิมทางนี้อย่าไปชิมทางนั้น
ทำไมฮะ
ถ้าลูกอยากชิมลูกชิมทาง
ก็เห็นบอกว่าเหนียวเหนียวเหมือนขนมชั้นทำไมกัดเข้าไปแล้วทำไมกรอบกรอบกรอบฮะ
ที่กัดเข้าไปเนี่ยตะกร้า ลองชิมดินุ้ยนี่ลูก หนุ่มถ้วยเนี่ยมาจากไหนรู้ไหมมาจากแบบผมมันนั่นนะลูก ถ้วยเนี่ย
คุณเพิ่งรู้ใช่ไหม
หนูรู้ใช่ไหม
รู้ตำนานไหม
เออ
หนูเพิ่งรู้วันเนี้ย
ขอดนตรี
เบาไปฮะยิ่งใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ กว่านี้ได้ไหมฮะนี่รายการยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ ไม่ต้อง กลับไปเลยดีกว่า
ชิมสักทีจะได้
ชิมฮะชิมฮะ
พี่นุ้ยจะได้รู้จะได้
รู้เฮ้ย
หอมหอมหอมกะทิ
ก็เรามีซุปเปอร์แวร์ให้
อีกถ้วย
ถ้วยเดียวยังไม่เคยรู้
ถ้วยเดียวไม่ไม่รู้อะฮะ
เออถ้วยเดียวมันอาจจะยังไม่รู้
เป็นไง
รสชาติเป็นไงลูก
มันหนึบหนับดีนะฮะ ต้องอีกนิดนึง
เอาทีมงานเอาถุงให้มันด้วย
อืม เอาละฮะไปไป
ไปไหน
พากูไปตรวจเบาหวาน
เอาถ้าใครสนใจอยากไปทานขนมถ้วยอร่อยๆของน้องแพนต้องไปที่ไหนลูก
ไปร้านหนูอยู่ปีดีสี่สิบสองค่ะเข้าซอยไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
เขียนว่า
เขียนว่าร้านร้านเชฟขนมถ้วยค่ะ
ทำไมเป็นเชฟขนมถ้วย
ชื่อน่ารักดี
คือชอบดูรายการเชฟอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยตั้งชื่อว่าเชฟเพราะว่าหนูอยากเป็นเชฟแล้วทำของอร่อยให้
ให้คน
ใช่
ให้คนทาน
ใช่
อิ่มอร่อยกับขนมถ้วย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ายินดีสอนให้ฟรีด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะหนูยินดีสอนให้ฟรีค่ะ
หลังจากวันนี้นะหนูนะขอให้หนูประสบความสำเร็จสิ่งที่หนูคิดไว้ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง
ขอให้รวยรวยรวย
ใช่
นะลูกนะ
ประสบความสำเร็จลูกขาประสบความสำเร็จ
ชีวิตเราไม่มีอะไรไปมากกว่าคำว่าสู้ นะแทนที่พูดตรงนี้นะ ไม่ต้องแม่ไม่ต้องเดี๋ยวอันนี้คือเอาจริงจังเอาจริงจังบอกชีวิตเราไม่มีอะไรเกินไปกว่าคำว่าสู้เราสู้ชีวิตมาตลอดเวลาถ้าวันไหนขาดแรงบันดาลใจขาดความเชื่อมั่น
ทำไง
ลองปวดดูเราจะขนลุกเราจะขนลุกสู้
มันจะมีความสู้
แนะนำน้องก็ดีแล้วเกินแหม
ทำไมทำหน้างั้นแม่
แม่เหนื่อย
เป็นกำลังใจให้นะประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งอย่างก็คือเขียนเรื่องมาในรายการเราแล้วก็ได้ออกทีวีตามที่ตัวเองตั้งใจแวะกินขนมถ้วยน้องได้ตามสถานที่ที่น้องบอก
ใครอยากชิมขนมถ้วยสุดแสนอร่อยไปลองกันได้เลยนะคะขายอยู่ที่ซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบสองค่ะกรุงเทพมหานครของเรานี่เองเข้าซอยประมาณหนึ่งร้อยเมตรร้านจะอยู่ขวามือมีป้ายหน้าร้านใญ่มากเลย เขียนว่าเชฟขนมถ้วย
ขอบคุณน้องแพนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ส่วนส่วนคุณนุ้ยยังอยู่กับเรานะคะ ช่วงหน้าเจอกับนุ้ยสักครู่เดียวค่ะ มีอยู่สามท่าท่าเขาอะขายได้แล้วอะ
คนลุกคนลุกทั้งตัวฮะ เพลงนี้คิดว่าจะตายแล้วไม่ตาย เหมือนจะไปจะไปไม่ไป ขนาดมานี่ยังเปิดเลยฮะเนี่ย สามสี่เดือนมาแล้วที่ว่าเพลงเงียบๆพรหมจรรย์นะแม่
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ พรหมจรรย์
ลงไปเท่าไหร่บอกเขาไปลงไปเท่าไหร่เลิก
ก็ไม่มากไม่น้อยครับแปดแสนเท่านั้นเอง
ทำเพลง
แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะ ได้คืนมาแล้วก้อนหนึ่ง
นี่ไง
พอลง YouTube ไปจะมีเงินเข้าทาง YouTube มา ตอนนี้ได้มาแล้วสบายใจแล้ว
เท่าไหร่
สองหมื่นบาท ตอนนี้ขาดอยู่เจ็ดแสนแปดที่ติดลบอยู่
ที่ยังลบอยู่
ติดลบอยู่
ยอดวิวเท่าไหร่
ยอดวิวตอนนี้สองล้านเจ็ดฮะ
จริงๆเขาต้องมียอดเท่าไหร่อ่ะ
เป็นสิบล้านร้อยล้าน
นุ้ยเคยดังจากการเป็นนักข่าว
ฮะ
อยากย้อนกลับไปไหม
สิบกว่าปี
หนูเริ่มจากการเป็นนักข่าว
นักข่าว
อ่านข่าวบันเทิง
นักข่าวบันเทิงเลย
นั่งอ่านข่าวรู้ว่ายังไง
ออกไปสัมภาษณ์ข่าว
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไปไปอยู่ที่แกรมมี่ไปที่เอไทม์ก็เลยได้เข้ามาอยู่ อี เอฟ เอ็ม มาเป็นนักข่าว เป็นนักข่าวก็ออกไปสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มันใช้เวลาไม่นานก็คนก็จำได้ ช่วงนั้นเราก็เลยจะมีแบบมีปากมีเสียงในการถาม แล้วก็รวมถึงกับว่าเราเป็นผมสีทองด้วย คนก็เลยจำเราได้
ไม่ได้ข่าวมาว่าไอ้ความไวของเราเนี่ยเคยไปพาคนอื่นเขาหน้าแตกมา
ไปทำยังไง
นักข่าวต้องไว เราจะทำยังไงให้เราเข้าใกล้ชิดดาราให้มากที่สุด ถือไมค์แล้ว ยืนไกลๆดาราก็ไม่ได้ จิ้ม
ไม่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 มาสิลูกไอเป็นดารา
ดารา
ไอไอยังไงไอยืนไอยืน
ยืน สมมตินักนักข่าวลุมลุมอยู่ลุมอยู่
เป็นไงบ้างคะ
เรื่องจริง
ต้องให้
แล้วคุณเกยไหลเขาอย่างนี้เลยเหรอ
วางมาแล้วบอลพลดอนกับนาตาลีวางมาแล้ว ลงข่าวหน้าหนึ่งด้วย มีมีผัวเมียกับอีนุ้ยอยู่สามคนอยู่ในรูปสัมภาษณ์บางทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งพูดนานตัวสูงด้วยยื่นอย่างนี้ปุ๊บ ขอโทษนะฮะ
แล้วเขาก็ไม่ว่าอะไรเหรอ
ก็เพลินๆไปเขาก็ไม่รู้ตัวแม่เขาไม่รู้ตัวว่าว่าเราพลาดเราเราเอาไมค์ไปพาดเขาตรงนั้น
หน้าหนูอะสวยตั้งแต่ตอนนั้นหรือยังหรือว่าสวยแต่ผม
จริงๆเป็นคนดูแลตัวเองตั้งตั้งตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
ผู้หญิงอิจฉาเลย
มันก็เลยไม่แปลกไงฮะทำไมคนถึงจำได้
การดูแลตัวเองของหนูบนพื้นฐานอะไรหนูต้องแบบใช้วิธียังไงในการเลือกสิ่งที่จะมาดูแลตัวเรา
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนุ้ยมาค้นพบ ว่าผิวเราจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ปัญหาของผิวคือ
อืม
แดด
อืม
แดดก็คือทำลายทุกอย่างของผิว เพราะแดดมี
ถูก
ยู วี แดดมี
ยู วี
และมี ยู วี เอ และ ยู วีบีที่รู้เพราะว่าที่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
บี เพราะฉะนั้นหนูจะระวังเรื่องแดด
เออ
เพราะว่าแม่หนุ่ยอ่ะเขาชอบออกแดดโดยที่แบบว่าไม่ได้ปกป้องอะไรเลย แล้วปรากฏว่าฝ้ามา แม่บอกหนุ่ยตลอดเวลาว่าหนุ่ยถ้าไม่อยากเป็นฝ้าอะไรอย่างนี้อย่าออกแดด
อืม
แล้วก็ต้องหาอะไรป้องกัน
อืม
อืม
หนุ่ยก็เลยแบบว่าอ่าโอเค เราต้องป้องกันเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันแสงแดดได้ดีที่สุดก็คือใช้ครีม
อืม
ครีมกันแดด
กันแดด แต่เอาตรง
ทำไมต้องเป็นตัวนี้
เอาตรงๆนะแม่ ด้วยความโชคดีของเราที่เรามาทำงานในวงการนี่แหละ
เออ
อืม
แล้วก็มีโจลีน่าพลัส
อืม
เข้ามาสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วเราก็ได้รู้จักกับโจลีน่าพลัส
อืม
แล้วก็ใช้เขามาเรื่อยๆเลย
อืม
มันไม่ใช่แค่ปกป้องอย่างเดียว ยุคนี้ปกป้องธรรมดาไม่ได้ ต้องบำรุงด้วย
เออ
อ่า
อืม
เนื้อครีมเขาเนี่ยนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนี่ดูนะฮะ
เวลาหนูทาหนูทาตอนไหน
หนูจะทาเนี่ยนะฮะก็คือก่อนออกจากบ้าน
เออ
ตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำเสร็จปุ๊บก่อนแต่งหน้าก็ทา
อืม
ตัวเนี้ยทาซ้ำได้ระหว่างวัน
ทำเครื่องสำอางได้
ทับเครื่องสำอางไปเลย
นี่นี่นี่ คุณแม่ลองทำดู
ใช่ฮะใช่นี่
เห็นไหมเป็นรอยไหมเป็นรอยอะ
ไม่เป็น
ด่างไหมด่างไหม
ไม่เนื้อครีมจะบางเบาเขาทามาแล้ว
เนื้อครีมบางเบาไม่วอกไม่ลอย เพราะเขาไม่ผสมรองพื้น
คุมมันกันเหงื่อคุณผู้ชมขาไม่ไหลเยิ้มแน่นอน
ฮะ ถูกต้องฮะ แล้วบอกเลยว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาแม้ว่าจะกักเก็บตัวอยู่ยังไงก็ตาม
อืม
ก็ยังต้องใช้กันแดดอยู่
ใช้วัน
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้นะคุณแม่ขา
ใช้ใช้ใช้
ใช่ใช่ฮะ ยู วี ไม่ได้อยู่แค่ในแสงอาทิตย์ที่ทุกคนเห็นนะฮะหน้าจอ
ถูกต้อง
อืม
คอมพิวเตอร์ก็มี ไฟนีออนสปอตไลท์ต่างๆ ทุกอย่างมีหมด เพราะฉะนั้น ยู วี อยู่ใกล้ตัวคุณมาก เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก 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 ป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ และยู
และ ยูวี
วีบี ที่สำคัญกว่านั้นก็คือใช้แล้วรู้สึกแบบว่าให้ความชุ่มชื้นกับหน้าเหลือเกิน
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีวิตามินซีใช่ไหมวิตามินซีเออ
ใช่ ใช่ฮะ คาคาดูพลัมสารสกัดนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย
อือหือ
ตัวนี้ก็คือ
เขาบอกว่าคาคาดูพลัมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาสารสกัดจาก
ใช่
ผสมมาด้วย
ออสเตรเลียมาใส่เนี่ยโอ้โหนี่มัน
อืม
สุดๆแล้วอะถ้าซื้อต้องทำไงคะ
เออ อุ้ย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  ราคามากันแดดโจลิน่าพลัสปกติเนี่ยราคาหนึ่งหลอดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าวันนี้นุ้ยมาทั้งทีนะฮะ
อืม
อือหือ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขายไหมไม่นะฮะ
อืม
หนึ่งหลอดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ฮะวันนี้ สามสิบ สายแรก
ค่ะ
ไม่ได้ให้แค่หลอดเดียว เพราะจะให้ สอง หลอดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้
เท่ากับว่า
ชอบชอบ
สองหลอดเนี่ยไม่ถึงพันบาทนะโอ้คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ
โอ้
อย่ารอช้านะฮะคุณผู้ชมฮะ โทรเข้ามาเลยนะฮะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม เผื่อไม่อยากกดโทร
เออ
ก็เข้ามาที่ ไลน์
ครับผม
อืม
ไลน์แอดนะฮะ ต้องมีแอดข้างหน้าก่อนนะฮะ แอด โจลีน่าพลัสถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรยังไงยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็เข้าไปดูได้เลยเขามีรีวิวต่างๆมากมาย search Google เข้าไปได้ที่กันแดดโจลีน่าพลัส
ส่วนคุณผู้ชมนั่งอยู่ที่บ้านอย่าอยู่เฉยนะคะ จริง ๆ แล้วแดดเนี่ยมันเข้ามาในทุกซอกทุกมุมหลอดไฟหน้าเตาจำเป็นต้องใช้ครีมกันแดดหมดเลยโปรของเราวันนี้คือ
โปรของเราวันนี้ก็คือนะฮะสองหลอดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะฮะต้องให้สำหรับ สามสิบ ท่านแรกนะคะโทรเข้ามาเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอดโจลีน่าพลัสนะฮะอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม search เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่ากันแดดโจลีน่าพลัสนะฮะก็เรามีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมไม่ถึง หนึ่งพัน บาทได้ถึง สอง หลอดเลย
คุ้มมากนะคะ
คุ้มมากๆเลยอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกมากๆเลยนะจ๊ะที่อุตส่าห์เอาของดีๆสิ่งดีๆมาฝาก
ขอบคุณน้องนุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวันหลังมาอีกนะลูกนะ
ก่อนจากกันนะคะ มีคำคมมาฝาก
ใช่แล้วค่ะ
คนอื่นรวยแบบไม่มีที่มา ส่วนเราก็จนแบบไม่มีที่ไป
คุณผู้ชมค่ะ
ไปไหนดี
กลับมาพบกันใหม่กับผู้หญิงทำมาหากินปังปังปังทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า เจอกันจ้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ